ชื่อจริง Watame ถูกเปิดเผยแล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นในเกม Death Note Killer Within หรือ Among Us ในเวอร์ชัน Death Note ที่ฝ่าย L และพนักงานสอบสวนต้องจับกลุ่มคิระให้ได้ หรือทำให้ค่าการสืบสวนครบถึง 100 โดยการทำภารกิจต่างๆ ครับ ส่วนคิระและผู้ติดตามของคิระต้องขโมยบัตรประจำตัวพนักงานเพื่อเอาชื่อจริงมาเขียนแล้วปลิดชีพ L ให้ได้ หรือทำให้ค่าโลกใหม่ในอุดมคติของคิระเต็มถึง 100 จากการขัดขวางพนักงานสอบสวนครับ โดย Watame ได้เล่นเป็นคิระและมิโกะเป็นผู้ติดตาม เริ่มมาก็สบายๆเลยมิโกะสามารถขโมยบัตรประจำตัวของชิฮายะได้ แล้วส่งต่อให้ Watame ตรงห้องน้ำซ้ายบนของ map ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ฟุบุกิก็บอกว่า
わためを監視する。
เห็นท่าไม่ดีเลยขโมยบัตรของฟุบุกิแล้วเขียนชื่อทั้งสองลงไปใน Death Note ครับตุยเยคู่ แล้วก็จบวันแรก โอคายุและโบตันได้เบาะแสมาแบบนี้ครับ
僕拾いました。
拾ってない。
ちはやのダイイングメッセージは、みこちにだけびっくりマークがついてます。
は
だからみこちにだけ身分証取られたっていうメモだけが残ってる。
られたってこと？
どうしてだよ、どうして俺に
なるほど。
びっくり
びっくりマークがついてるんだ。俺は何もやってない。
ちなみにね、
うん。
左上のトイレの近くの NPC から夜公園で
うん。
はいはい。
身分証を渡してる人を見かけたよっていう情報を手に入れました。で、夜ね、行ってた人ね、
同じ同じ。
うん。
うんうん。
誰だったかな、みこちと Watame、Watame みこちうなたんの誰かだと思うんだけどな、結構あったもんな、その辺で。
左上。
え、
一旦みこち行きたいです。
一旦みこち行きたいね。
ちょっと待ってくれ、俺
うん、一旦行きたい。
はキャラじゃない。やだ。
อ้าวเรียบร้อยมิโกจิโดนจับกุมแล้ว พบของกลางเป็นบัตรที่ขโมยมาเสียด้วย ตอนนี้ Watame เหลือตัวคนเดียวแล้ว เธอเลยใช้ command card ล่อทุกคนไปที่สถานีโทรทัศน์ซากุระทีวีครับ แปลว่า Watame สามารถใช้สถานการณ์ชุลมุนนี้ในการขโมยบัตรของทุกๆคนที่อยู่ในระยะประชิดได้ครับ แล้วก็ถึงช่วงประชุมโบตันก็โชว์เทพวิเคราะห์ว่า
だとしたら、あれじゃない、最初の公演のメッセージ、ポルポルと私がさ、見たさ、やりとりしてるとき、みこち、Watame、うなたんで会ってたじゃん、みこちが。
取られた。うんうん。
はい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 。
確かに。
ダメなたんじゃねと思うけど。
オッケー、無実なら別に大丈夫だもんね。
皆さんは、
うん、まあ、無実だったら、一日、勾留だけど、その後、
確かに。
拘束か。
解放される。
じゃあ特に、ローラー反対意見がなければ、わためんなたの順にやってみますか？
確かに。
おい、キラ、いるんだろ。
証明してみる。
Watame お前か。うちらの声聞こえてないやつじゃないこれ。
なるほど。
ไม่รอดจากนักสืบโบตันจริงๆ Watame ไลโดนจับแล้วครับ ชื่อจริงของผู้ร้ายคนนี้ก็คืออุมบราปุติอุมบะชื่อไรวะเนี่ย นี่หรือคือชื่อของผู้ใช้ Death Note ผมจะรู้อะและดูเหมือนว่า Watame ปิ๊งชื่อไอเดียนี้เองด้วยครับ คิดได้ยังไงเนี่ย แล้วดันดังติดยาฮู ranking ของญี่ปุ่นด้วย What?